ไทยคัลเจอร์ทริปนี้จะพาคุณไปชมโบราณสถานที่แหล่งอารยธรรมเมืองศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ในเขตวัดต้นโพศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย สันนิษฐานว่าเป็นหน่อจากต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้จากพุทธคยาประเทศอินเดีย คาดว่าถูกอัญเชิญมาปลูกในยุคสมัยธรวดีครับ ปัจจุบันจะมีกิ่งก้านสาขาแผ่ออกมาปกคลุมพุทธสถานแห่งนี้จนเกือบหมด กิ่งของสีต้นมหาโพธิ์ที่มีอายุมาก จะถูกหน่อต้นใหม่ขึ้นพันผูกค้ำพยุงต้นแม่โบราณ ให้คงตั้งอยู่ได้อย่างยาวนานมาจนถึงกว่า 2,000 ปีครับ หลวงพ่อธรวดี เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองศรีมหาโพธิ์ประดิษฐานอยู่ในวิหาร หน้าที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางยืนด้วยหินสีทราย โดยฝีมือช่างชาวทวารวดีรุ่นแรกครับ รูปแบบศิลปะแบบอินเดีย สมัยราชวงศ์คุปตะ โบราณสถานสระมรกต เป็นโบราณสถานที่สร้างทับซ้อนกันมาหลายยุคสมัย โบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดคือ รอยพระบาทคู่สร้างขึ้นในสมัยทวารวดี สลักอยู่ที่ศิลาแลงที่ฝ่าพระบาทหลังรูปธรรมจักรนูนทั้งสองข้าง ระหว่างรอยพระบาทมีการกากบาทสลักเป็นร่องลึก ตรงกลางมีหลุม สันนิษฐานว่ามีไว้เพื่อปักฉัตรหรือร่ม ในบริเวณใกล้กันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในงานพิธีกรรมสำคัญ และปัจจุบันก็ยังคงใช้น้ำจากบ่อน้ำนี้ไปใช้ในงานพระราชพิธีสำคัญ อโรคยาศาลา หรือโรงพยาบาล สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สร้างด้วยศิลาแลงก่ออิฐเป็นชั้น ปัจจุบันคงเหลือแต่ฐานอาคาร ผังอาคารเหมือนอโรคยาที่พบเห็นโดยทั่วไป และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ไทยคัลเจอร์ขอแนะนำในวันนี้ครับ